ไปเร็วๆไปเร็วเขาสิแจกกันแล้วเร็ว
ทุกคนบ่ได้นี่
ไปต่อแถวต่อแถวแจกทุกคน อันนี้กำลังกินหมูกระทะ แซ่บบ่แซ่บบ่หมูกระทะแซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
ที่มาหา
สวัสดีจ้านางเอกเพชรซอยจุ
สวัสดีจ้า นางเอกเพชรซอยจุเพชรซอยจุ
นางเอกเอียงก่อน
นางเอกคณะเพชรซอยจุ
เฮ้ย มารถ
นั่นน่ะหัวหน้าคณะนั่น
ไหนใส่หัวหน้าคณะนี่บ่หัวหน้าคณะเพชรไส้จุ หัวหน้าคณะเพชรไส้จุ อันนี้ลูกน้องบ่
แม่อันนี้ลูกน้องเพชรซอยจุพี่น้อง
แม่นอยู่ว่านางเอกแม่นอยู่บ่เนี่ย
เออ
นางเอกหรือหยัง
ว้า
บอกด้วยบ่แม่นนางเอก
อันนี้
นั่งรถตู้แทนแม่สุภาพตัวจังสีแมน
ลูกน้องเพชรซอยจุบอกก็ตาม
พี่สิเว้าดีแท้
เจนสามนี่เจนสาม นั่งรถตู้ตาน้อยต้องนั่งเจนเท่า ป๋าอำนาจนี่ไปรับไปรับงานแทนพ่อสงกรานต์ ผู้บริหารนี่น้องลำเพื่อนกับกับน้องลิยา
กาซีแมนเว้าดี เออแจ็คสันจะว่าต้องกินน้ำมะพร้าวรสพระ
กินคือเก่ากินคือเก่า
ไปเอา
ของมันต้องกิน จะได้กินคือเก่า
ไปแม่ไปแม่ไปแม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะทั้งเครื่องเขาเฮ็ดอีหยัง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  ทั้งเครื่องเขาเฮ็ดหยังกันพุ่น
ย่อย
ไปแม่ไปแม่ไปแม่ ได้จักสูตรทางนี่ได้จักพูดละจักสูตร
โอ้ยเดี๋ยวหก
บ่แม่นถือ
หกชุด
ป๊าด
ผู้เดียวก็สี่ชุดแล้วนั่น
เขากินผู้ละชุดหนึ่งต่อสามคน
อันนั้นผู้เดียวสี่ชุดนั่น
ป๊าด
บอกเกิดงานหนักกับบางทีไปที่ยังไม่ทันแล้วเนาะ
คือสิกินโพดกินโพดแถ
บอกเองงานเมื่อย
เฮ็ดงานหนักเฮ็ดงานหนัก
เวทียังไม่ทันแล้ว
ไปเมียป้า
ถามเราดูเกินคาดบ่ปะ
กินกินจนพุงออก
เกินคาดบ่แม่ที่เกินคาดบ่
กินค่ะกินเนี่ย
ถือว่าเกินคาดบ่แม่ที่
ให้เลยให้ครับยังมุก
ไปทางนั้นกำลังแจกเงินค่ะ
เงินเข้าใจอยู่นะว่ามันว่ามัน เรื่องซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สามถ้วยได้แพงถือว่าเป็นขวัญถุง
ป้าดแถวเงาลาดปาด
ไอ้เหี้ยนี่มืดมืดเลยเนี่ยยางมาทั้งพี่นะเอาแสนนี้มาได้ไปกันไปกี่เอา
ตามคำมั่นสัญญาตามคำมั่นสัญญา
เปิด
ยางมายางไปมาทั้งพี่ ขึ้นทั้งคุณลงทั้งพี่
แถวคือเงาแท้
มาแบบว่าที่ตัวข้างไหนข้างไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหา เข้าไปหาหัวหน้าคณะนำทีมก่อน เข้าหาเข้าหาหัวหน้าคณะนำทีมก่อนปะ ต่อแถว
เอาไปเอาไปเลยเฮ้ย
เอาบ่เงินลอย
เอาตัว
เร็วเร็ว
ให้มันชื่อว่าป่ะนี่สองขอมือนี่
ไป
เอาไป
โอ้ย
ลูก
เขาแต่คนหลายอยู่คนหลายอยู่
ไม่ไม่ต้อง
แถวเงาอยู่
ต้อง
เพื่อนมาไฟมาไฟ อ้วนย่านพ่อได้เงินลอยบ่เอาหัวหน้าเพชรซอยจูก็สิไปเอาน้ำเพิ่น หัวหน้าคณะเพชรซอยจูก็สิไปเอาน้ำเพิ่น ล่าสุดหัวหน้าคณะเพชรซอยจูคณะ
คือเล่าฝาก
ตั้งชื่อให้เราแล้วไปเข้ามา เดี๋ยวเข้าเข้าไปเข้ายางน้ำกลนหัวหน้าเข้าตอน
น้ำทีมน้ำทีม
อันนี้อันนี้ผู้บริหาร อันนี้อันอันนี้บอสหน่อย
สามเจ็ดเลย ว่ามันว่างสามโต
หัวหน้าคณะเพชรซอยจุคนนั้นน้องท่านอ่ะอ่าคุณครูคู่คู่กับสิกินนะคะ ทุกคนนะคะ กินกินเนื้อย่างทั้งเวที เขาเห็นในห้องสีใดบ่ดิ
โอ้ยหัวหน้าสิหัวหน้าสิ
หัวหน้าผู้นำทีมงาน หัวหน้าผู้นำทีมงาน
ถ้าอย่างไรอย่างเป็ดซอยจุ
หัวหน้าคณะเพชรซอยจุอันอันนั้นอันนั้นผู้บริหารอันนี้บอสบอสหน่อย
อันนี้บอสให้บอสคนเก่า
บอสบอสครับผมขอขับรถน้ำหน่อยนะครับเพชรซอยจุนะผมขอขับรถน้ำหน่อยกับเมีย อันนี้นั่งรถตู้
บอสว่าไล่ไล่มาไล่มาดิ บอสไล่อะไรวะนี่
เดี๋ยวมือแรงเนี่ยมือแรงสิให้ลูกน้องหาแนวมาให้ไหว
คณะเพชรซอยจุ
เนี่ย ทุเรศอีหลีวะ
พอพญา
อันนี้อันอันนี้หัวหน้าคณะเพชรซอยจุ
ทีมงานด้วยเขาใส่ทีมงานแล้ว
อันนี้หัวหน้าคณะ อันนี้บอสหน่อย อันนี้
บอสบอสน้อย นั่งรถตู้แทนแม่สุภาพมันแหม
อันนี้หัวหน้าคอนวอย
บอสน้อย
อันนี้อันนี้หัวหน้าคนขับรถ
ก่อนจะเป็นบอสน้อยต้องไปถามลี่ยาครับน้องลำเพิ่นซะก่อนเพราะว่าเจนที่สามเพิ่นสิเป็นผู้บริหาร คิดเบิ่งเอารถรถเมล์นี่ต้องต้องนั่งรถตู้แทนแม่สุภาพ
ขอบคุณกับคุณพี่น้องได้ยังไงก็ตาม พี่น้องก็ต้องเข้า
เอาเป็นเงินขวัญถุงเป็นเงินขวัญถุง เดี๋ยวได้ขอพ่อน้ำเพื่อนที่มือเศร้าเนี่ยเอาพอไอ้ไงมันก็ซ้ำพอตัว
แม่เป็นผู้ให้พร
แม่รู้มันให้พรมาไอ้บ่ติดมาแรงเลยสองมาแรงเลย
เย็บไปไว้แล้วไว้อีกนะเจ้าเนาะ เอาไว้กันนะ
เอาสู่กัน
นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังพี่น้อง สู่ไปน้ำกัน
ได้แล้วเอามาเขาเขาร่วมกันคนละร้อย
ยืนก่อนยืนยืนยืน
ใจกันไป ครับพอเนาะพอ
ใช่ หัวหน้าคณะหัวหน้าคณะเพชรซอยจูบ่ เอาหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาไปหัวหน้า
ดีใจน้ำที่ได้นั่งรถตู้
ฮะ
ดีใจน้ำที่ได้นั่งรถตู้แทนแม่สุภาพ เปลี่ยนต่อไปแน่นอน มาเบิ่งไว้กันผมเฮ็ดยังไงแบบไหนเล่าไหวแบบไหนจังไหนท่องไว้
หัวหน้าไปนะ นี่หัวหน้าน้อยนี่
เอาโง่ดูโง่ในสายตาเธอดู ลองไหนไป
ถึงแล้ว
ลงอะไรล่ะปะเนี่ย
ไปลง ลงผุ่นทางลง มาคันคันแม่นคันแม่นเจ้าลองเจ้าได้สองร้อย
ขันขันได้ดูร่างหรือบวกสองคน จากสุรินทร์ เออนี่นี่นี่ผู้เดียวไอ้ถามนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมั่นใจเพราะเพิ่นว่าเนี่ยว่าจู่เสียงก็ดีได้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพลงนี้มาแท้พะนะเพิ่นว่า อาจารย์วางแผ่นมันวะ มีคนรู้สึกจะได้ถาม อาจารย์ไปจิต
เดี๋ยวพ่อไปหาหัวหน้าคณะตัว คนนะ
ผมฟังแล้วคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้หน่อยๆคนหนึ่งคือได้หลายเตาแท้
เอาอันนี้เตาสำรอง
เต่าสำรองนี่เต่าหนึ่งเข่าเลยนี่
เอาก็เอาเตาหนึ่งเขาเตาเดียวเตานี้กะ
เตานี่เตาเตามาตะพุ่นละ
คือนุ่มโจมันมีไรเส้นของนุ่มโจ
เอา
แหงแล้วไม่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 แล้ว
เอาน้ำใส่ด้วยเอาน้ำใส่ด้วยเอาน้ำใส่พุ่นด้วย
โอ้ป๊าดเบิ่งอันนี้แม่จนหล่น
ป้ากินยัง เข้าแม่ป้า
คือสิว่ากินของแก้มือเช้าพุ่นเนาะนี่เนาะ
ฮะ
บ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงค่ะตั้งเวทียันบ่แล้ว เฮ็ดใส่เจือซื่อๆ
ง่ายขนาดหรอ
<laughs>
เบิ่งหัวหน้าคณะเป็นตัวอยู่
มีหยังสิเว้าบ่ไปรับงานมีหยังจังไดแทนพอสงกรานต์มีหยังสิเว้าบ่
อืม
อ้าวมาจากไหนเอ๋
ยังสิบอก
ฮะไม่ใช่ต้อยเนี่ย
<laughs>
แม่บ้านไข่เนี่ย มาดูมูอยู่ตัวนี้
พญานาคพญานาคเอิญมา
โอ้ดีมากมากเบิดดูมากเบิดดูเบิดมากเบิดดูมันเงี้ยน
อันอันนี้รับป่ะเนี่ย รับพนักงานขับรถป่ะเนี่ย
บ่บ่บ่รับบ่รับ
ฮะ
พนักงานขับรถผู้
เอาอีกพนักงานไปเลยพนักเพชรซอยจูเลยนี่
ผู้ผู้นี้บ่ ผู้นี้บ่ ผู้ผู้นี้บ่ผ่านผู้นี้ผู้นี้แลนข้าวเดียวกับเมียแล้วนี่
โอ้อาฉันบ่โอ้มารับไปฉันเนี่ย
แม่น บ่รับบ่รับ
บอสมารับแล้วบอสมารับผู้ขับรถ
สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรง
พนักเพชรซอยจู
ว่ากูว่าไปดอก กูย่าน กูย่านแล่นซื้อเนี่ยบ่ไหว
บ่ขึ้นกับไปสื่อนะจ๊ะ
มาเบิ่งงานไปมาเบิ่งงาน
อืมเอาเบิ่งงานไว้
เอองานไหมนี่เพชรซอยจู
บอดหน่อย
เบิ่งงานหยังสานังรถตู้พระซื้อๆไหม
บอดน้อยต่อไปต้องเป็นบอดน้อย
นางไอ้ด้วย
โอ้โอ้เฮาเฮาเฮา
นางไอ้ด้วยอันเนี่ยกดรับ ที่นอนมันน่ะจนคนขับมันน่ะไม่ เพราะไม่สิบอกนะ
ตำรวจตามหาคนรับด้วยในปัญหาอยู่หลวง นี่นี่สุดว่าไง
นี่
นี่ไหม
ว่านี่สามสี่รอบพุ่น
อีหยังเป็นหยัง
ไอ้ต้องเสียบอกว่านี่ต้อง
เฮ็ดซอยจุบ่
เออ
กินกินซอยจุหลายบ่
อยากก็เพิ่น ถามว่าเพิ่นมันได้กินหนูนี่
ย่าง ย่างจุ
อิ่มหลาย
โอ้ย
เอออาเรียนไป
กล้อง
ไม่ขี้เกียจให้ ไม่ได้อีหยัง
อย่าไรแล้วเราบ่ไปรับงานให้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้แผนกยังก่อน
รับงานแทนพ่อใหญ่สงกรานต์
อันนี้แผนกยัง
นั่งรถตู้พระ บ่ให้ไปเฮ็ดหยัง
ผู้ใดผู้เก็บเงินมานี่
ก็นี่ยากับนี่นะครับอันนี้แม่กับน้องลำเพิ่นแม่ผู้บริหารแม่เจ้าของที่ไปเกี่ยวหยังเจ้าของฐานั่งรถตู้แม่
บอดน้อยจะไปว่าบอดน้อย
ทองคำนั่นไว้เห็นเปียงบูชาไว้
ครับ
เดี๋ยวนี้
เห็นเปียง
เจ้าไม่ได้
ข้ามยัง
เขาค่ายเออทองคำเขาค่ายไว้เห็นเปียง
ขับรถเด้ เจ้าไม่ได้ขับรถเด้เจ้าบ่ให้บอดน้อย
ขอขอขอบอดใหญ่บรรยูขับรถ เวที
ฮะ
ขอขอบอดใหญ่
คอยไล่เจ้าออกจากคณะเพชรซอยจุ
บอดน้อยไล่ออกอีกแล้ว
คอยบ่ให้เจ้าอยู่ในคณะเพชรซอยจุนำคอยสิไล่เจ้าออก
ไล่ออกบ่ได้ดอก ไล่ออกบ่ได้ไล่ออกบ่ได้
เจ้าต้องไปบอกกับหัวหน้าคอนว้อยข่อย
ใส่หนาคนน้อยใส่
นี่หัวหน้าคอนว้อย
โอ้ยลาออก
อันนั้นแผนกหัวหน้า แอล อี ดี
ไปลาออกเลย
อันนี้หัวหน้าคอตูมบ่
เออนี่หัวหน้าคอนตูม
พวนเสียพวกนี้ยังดึงเมียไปน้ำ
มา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 
เอานั่นนี่
มานั่งนี่
อันนี้พ่อพ่อหน้า
อันนี้เพราะ
เอออันนั้นซัวฮอดปานนั้นก็สิเป็นพ่อพญาละ
พอพยานเพชรซอยจุ เอาขนาดไม่ได้เพชรซอยจุ
ผู้ใดแลนซ่าบ่ให้อยู่ทีมนำ นั่นนั่นอันพ่อบ้านนั่นพ่อบ้านเสียขาวๆน่ะคือตัดออกจากทีมเลย
โอ้ตัดออกเลยบ่
เพราะว่ายางต่ำเลยสิกะลม
เออ
อันนี้แล้วบัดนี้
ฮะ
อันนี้แล้วบัดนี้
อันนี้เป็นการเป็นงาน
อันนี้อันนี้เขาบ่รู้เรื่องอันนี้
ปีหนาวว่ามันจะจ้างอีกแล้ว
บอสบอสน้อย บอส
ฮะ
บอสต้องเอิ้นเพชรซอยจุ
โอ้ต้องเอิ้นบอดดิ
แม่ ต้องเอิ้นบอดเด้
มันบ่ต้องแม่นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ สิแม่นบอดจังเลยเด้อบอดต้องเอิ้นน้องลี่ยากับน้องลำเพิ่นมันจังสิ
โอ้ยเขาสวยขนาดนั้นเลย อันนี้
ผู้
แม่น
เอิ้นหยัง
ถือใครผู้ถือใคร
แม่ใหญ่
ผู้ถือใคร
เออผู้ถือไข่แม่
เจ้าเอิ้นไผเอิ้นไม่ง่ายบอกเอิ้นบอสกระซ้างก่อนสิ
อืม กะยา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เรื่องฮ่า
คอยช่วยฟัง คอยช่วยฟังเจ้าบ่ได้กินกล้วยกับบักพร้าวรสค่ะ
เอออ่าอ่าเอาเจ้าเอาทำไม
เจ้าเรียกเอาน้ำแดงน้ำเขียวเจ้าก็สิบ่ได้กิน
เออเอาละบัดนี้
น้ำแดงน้ำเขียวเจ้าสิบ่ได้กินกล้วยก็บ่ได้กิน
อย่าว่าเถอะเว้ย
บักแอปเปิลเจ้าก็สิบ่ได้กิน
มันบ่มีผู้ใดกินได้ล่ะคันคันคันเฮาบ่กินนั่นมีมันบ่มีผู้ใดกิน
บ่อึด
เฮ้ยบ่ได้เอิ้นบอสต้องเอิ้นบอสน้อยบัดนี้
ดิ บ่มีไงมี
เจ้าแม่ไง
โอ้จักปีเอาบ่นี่บ่บ่ไปลงหน้าจักปีนี่
ไม่
ซัวคอย
อีกสิบปีพุ่นละ
โอ้สิบปีอายุเท่าไหร่ไรไป
อีกสิบปีไอ้เมฆก็สิ ห้าสิบพอดีพอดีเลยนั่ง
บ่ฮอดบ่ฮอด
ฮอดบ่
บ่ฮอดอีกสิบปีได้ไหนเจ้ากะหะ
บ่ เมฆเท่าไหร่ปีนี้
เจ้ากะหาสิบห้าบ่
เออ
คอยกะห้าสิบสองไทยได้เฮ้ยยังอยู่
เออเมียเท่าไหร่เมียตัวนี้เท่าไหร่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
สมอง
เอาปลายมันเนี่ยจะยี่สิบซื้อเอาปลายมันเนี่ยยี่สิบเก้า
เอาจะสิเอาสามเอาเอาตี เอาตีเอาตีสัก
คอยว่าท่านได้ยี่สิบเก้า
เอาเอาตีสักสามสิบกว่าสี่สิบเอาตีสี่สิบเอาสิบห้าห้าสิบได้อยู่ได้อยู่
เออสามสิบสี่สิบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ แอล อี ดี ก็โอเคได้ได้ได้
เพราะว่าเห็นแกนั่งรถตู้พระตั้งแต่มานะแกก็สิคุ้นเคยกับแผนกนั่นเข้าใจบ่
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อืม
แม่งขามาสามปีก็เห็น
เอาคันคันแม่สุภาพลงปุ๊บมาได้สิไปนั่งแทนเอาบ่มีที่ให้ไผ ถามเนี่ยสิให้ไผ
เป็นการเป็นงานมาเนี่ย
โอ้ยก็เป็นการเป็นงานที่ให้ไผกันบ่แม่นผู้นี้รับไม่ต่อ ไปท่องไว้แนวขึ้นค่ายนั่นน่ะแนวขึ้นคู่ขึ้นค่ายไปท่องไว้
ว่าต้องบอกข่อยท่องได้แล้ว
เออนั่นล่ะโอ้ยเยี่ยมเลยไม่ไง
ล่าสุดไล่ข่อยไปนั่งรถตู้พระ
ก็นั่งก็ผู้ใดสินั่งแทนน่ะ
คือสุดเนาะคือกม
เออ คือสิให้โน่นี่บ่แม่นโน่นี่ก็บ่แม่น
บ่ให้ข่อยเป็นนางเอกบ่ถ้าเทีย
บ่ได้หรอก
ถ้าเทีย สามปีข้างหน้าข่อยเป็นนางเอกไงถ้าเทียข่อย
พบกับ
ดังขึ้นมาเลย
ราชินีเสียงเป๋เมกนกอ่อน
เดี๋ยว มหาไปว่ามหาไปว่า
สาวหมอลำเสียงเป๋
บ่มหาไปว่าอันสายยมหาตั้งไหม
ฮะ มาหาบ้างเลยอ้าวมาหาไปเลยวะ
มหาไปว่า
ช่างมานางไงเขากัดข่อยซื้อนั่นนี่เนาะ
แกงคือแกงไง
มหาไปว่ามหาตั้งตั้งไงไอ้เนี่ย
ข่อยถือแกงหมอมาไงเลย
สายยาอย่างนั้นน้องรถเมล์อย่างนะกลัวไหม
หมอลำสาวเสียงเป๋
รถเมล์กระดูก
รถเมล์
เมกนกอ่อนเพชรซอยจุ
อ่อน
โอ้ยพ่อแล้วพ่อแล้วข่อยเมียแล้ว
มันบ่มีผู้ใดเหมาะสมแล้ว
หัวหน้าต่างๆ
นั่งรถตู้พระหั่นน่ะพี่หลี คือที่สุดนี่
บ่อันนี้อันนี้
บ่มีไผรับใหม่ต่อ
หัวหน้าเวทีบ่นี่
ฮะ
หัวหน้าเวที
อันนี้หัวหน้าขับรถ
หัวหน้าขับรถแม่น
บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
ต้องเป็นหัวหน้าขับรถ วันนี้ก็สิไปขอ
มีหลายตำแหน่ง
ก็สิไปขอพ่อใหญ่อำนาจเอิ้นพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้
คือว่าเอิ้นเพราะหยัง
เราเอิ้นพ่อใหญ่สงกรานต์แล้วเอิ้นพ่อใหญ่อำนาจตัว
เอาปลาเลยหยังเออลืมถามเลยหนังคือหยัง
ฮะ
ปลาเลยหยัง
รับงานแทนพ่อใหญ่สงกรานต์ไหม
รับงานไหน ไฟไฟประดับบ่
บ่บ่บ่เช้าเฮ็ดแล้วปานนั้นเราบ่เห็นหุงต่อแล้ว
บ่เห็นไฟอยู่ไฟประดับนี่ไหมน้ำทางนี่ไหม
โอ้ไปรับงานแล้วก็คันมีงานแถวนี้แล้วก็ไปไฟประดับน้ำงานนั่นแหม
ผู้ใดป้าอำนาจบ่
แม่นแล้ว
พ่อใหญ่ยังก่อน
แล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่อำนาจ
พญานาค
เออ
ส่วนปานนั้นบ่ได้เอิ้นป๋าอำนาจนะ
เออ
พ่อใหญ่อำนาจ พ่ออำนาจ
เออ
อันนี้ได้สานี่ได้สา
อันนี้นั่งรถตู้พระ
บ่เอิ้นหยัง
โอ้ยายมียายมีมียายมี
ยายมี
มียายมี ว่าว่าแกสิเครียดที่แรกๆก็สิให้แกขึ้นโชว์อยู่พบกับหมอลำสาวเสียงเป๋ รถเมล์กนกอ่อน
โอ้ยข่อยเมียน้ำมูเจ้าคนนี้ดอกพี่น้องซ้ำยุ่ยเขาแกงซื้อไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วแม่น้ำไปแล้ว เย้ มา โย่